ดื่มน้ำขิงมาครบ สิบสี่ วัน หายจากการเป็นโควิดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กีกี้เดฟค่ะ
ก็จะมา ชงกาแฟน้ำขิงแล้วก็วิธีดื่มน้ำขิง แชร์ให้เพื่อนๆเผื่อใครอยากลองเอาไปดื่มตามนะคะ เพราะว่าดื่มแล้วดีจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ลุงเดฟก็ดื่มต่อไม่รอแล้วนะคะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็ปกติใครกินกาแฟอะไรก็ปรุงแบบนั้นเลยนะ แต่กิกกี้กินกาแฟกาแฟดำเนาะ มีกาแฟแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปเลยนะคะ เอาตามที่เราสะดวกเนาะ เราชอบดื่มแบบไหนก็ชงแบบนั้นก็ได้นะคะ นี่ก็เติมน้ำร้อนไปครึ่งหนึ่ง อ่า ครึ่งแก้วนะคะ เติมไปครึ่งแก้ว นี่คือ อ่า ชา ไอ้กาแฟขิงเนาะ เออ เรียกง่ายๆกาแฟขิง คือกินครั้งเดียวได้กินทั้งกาแฟและได้กินทั้งน้ำขิงเลยอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋าดีนะคะทุกคน ลุงเดฟทำอาหารฉลองด้วยค่ะ อยู่ข้างหลังทำมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่นี่เองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะได้ เอ้ย ได้ อ่า น้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็นี่คือน้ำขิงนะคะ ก็ใส่ลงไปเติมลงไปเลยค่ะ น้ำขิงที่เราทำไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ท้ายๆคลิปหน่อย กิกกี้ได้ทำน้ำขิงไว้แล้ว ถ้าใครสนใจวิธีทำน้ำขิงก็เขียนคอมเมนต์บอกกิกกี้ได้นะ เดี๋ยวจะทำเฉพาะน้ำขิงให้เป็นคลิปน้ำขิงให้เลยค่ะ เอาไว้ชงดื่ม อันนี้คือน้ำขิงเข้มข้นนะคะ ดูสีก็น่าจะรู้นะว่าเข้มข้นขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้กาแฟ น้ำขิงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไปดื่มนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น วิธีการดื่มน้ำขิงในแต่ละวันของ กิกกี้เดฟ นะคะ ที่เรา ต้านโควิดมาเพราะน้ำขิงนี่นะคะ ไม่มียาหมอไม่มีอะไรให้เลยนะคะ ที่จำได้ก็คือกินน้ำขิงเนี่ยค่ะ ก็ใส่ไปปริมาณ ประมาณนี้นะคะ ค่อนค่อนแก้วหน่อย ครึ่งครึ่งแก้ว หรือว่าแล้วแต่ใครที่อยากได้ความเข้มข้นเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปค่ะ ใครจะเติมน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวหั่นแว่นลงไปก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นน้ำขิงเพียวๆนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้น้ำขิงเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำขิงต้านโควิดนะคะทุกคน อันนี้คือรักษาได้จริงอะไรจริงนะคะ เพราะว่าขิงมันมีฤทธิ์ร้อนเนาะ มันดับไข้ได้ พอเราดื่มน้ำขิงไปมันก็จะไปลดอาการไข้แล้วก็คลายเอาความร้อนไปคลายความร้อนความไข้ของเราออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้น้ำขิงสูตร เข้มข้นชงดื่มทุกวัน แล้วก็กาแฟขิงทุกวัน วันนี้กิกกี้ก็มาอัปเดตอาการตัวเอง ปกติดีแล้วค่ะ ไม่มีหวัดไม่มีอะไร ไม่มีไข้ ไม่มีความกังวลใจด้วยค่ะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็ออกนอกบ้านได้ตามที่ กฎหมาย <laughs> ใช้คำว่ากฎหมายที่นี่กำหนดเลยนะคะ ข้อบังคับที่นี่ ที่อังกฤษเขากำหนดครบ สิบสี่ วันก็ออกไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าวันนี้ลุงเดฟใจดีทำอะไร ฉลองที่เราทั้งสองหายแล้วเราก็ฉลองขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรา What you cooking วันนี้ลุงเดฟจะ cooking for เอ่อฉลองนะคะ celebrate we are no COVID anymore <laughs> นะคะ นี่ก็คือกาแฟขิงจิบเบาๆนะคะ ก็จะประมาณนี้รสชาติก็จะออกกาแฟดำแล้วก็มีรสชาติ ของขิงนิดหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ออกแรง แต่นี่คือ น้ำขิงนะคะ น้ำขิงก็จะออกประมาณ รสชาติของขิงนะคะทุกคน
ตามไปดูลุงเดฟทำอาหารได้เลยค่ะทุกคน นี่คือส่วนผสมของลุงเดฟทั้งหมดนะคะ วันนี้เมนูคือหมูตุ๋นหรือ pork stew กับพุดดิ้งยอร์กเชียร์นะคะทุกคน
Take the skin out.
Yep.
อืมไม่เอาหนังนะคะ
ลุงเดฟคนเดิมกลับมาแล้วค่ะ อารมณ์ดีกลับมาทำอาหารเหมือนเดิมแล้วนะคะ ถ้าใครเคยดูลุงเดฟทำอาหารก็คงจะรู้เนาะว่าลุงเดฟทำอาหารเก่งระดับ เชฟ เลยค่ะ
I thought you
วันนี้กี้เดฟก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราผ่านพ้นช่วงอุปสรรคนั้นมาได้นะคะ และก็ขอให้เพื่อนๆใครหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ
Herbs.
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและผ่านพ้นปัญหานั้นได้ทุกๆคนนะคะ ไปดูลุงเดฟปรุงอาหารกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เอาหมูที่หั่นแล้วนะคะ เฉพาะเนื้อเนาะไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ สมุนไพรนะคะ ทางต่างประเทศเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปปอกแครอทรอหั่นต้นลีกหรือต้นกระเทียมรอนะคะ แล้วก็หั่นหัวหอมใหญ่รอเพื่อที่จะไปตุ๋น ในหม้อตุ๋นนะคะ หรือเขาเรียกว่า slow cooker นะคะ หลายๆบ้านทางต่างแดนก็จะมีเครื่องนี้นะคะ เราไม่ต้องมานั่งตุ๋นเปิดแก๊สเองอะไรเงี้ยค่ะ ไอ้ก็ใช้เครื่อง slow cook อ่า ตุ๋นไปเบาๆ ห้าหก ชั่วโมงแล้วแต่นะคะ เนื้อจะเปื่อยดีมากค่ะ แล้วก็ผัดแล้วก็ให้เขาแค่สุกนิดหน่อยอย่างเงี้ย ผัดให้หอมเครื่องเทศนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเทศพวกผง ผงโอริกาโน่ ผงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำ อันนี้คือน้ำสต๊อกไก่นะคะ เอามาใส่แป้งข้าวโพดนิดหน่อย แล้วก็มีมัสตาร์ดนิดหน่อยค่ะ
มาซา
Mustard.
ก็ใส่คนเพื่อที่จะไปเติมเป็นน้ำซุปตุ๋นหมูนั่นเอง
คนให้เข้ากันนะคะ นี่คืออาหารมื้อเย็นนะคะ คือทำไว้ตอนนี้แล้วก็จะตุ๋นไว้นะคะ เทใส่หม้อตุ๋นนะคะทุก
เอาลอง
High for six hours, five to six hours.
ห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ ตุนไว้เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะว่า มันจะออกมาเป็นยังไง
ก็มา celebrate นะคะ จากการหายจากโควิดด้วยการทำยอร์กเชียร์พุดดิ้งแล้วก็หมูตุ๋นนะคะ pork pork ว่าจะอะไรซิวซิวซิว
Pork stew.
pork stew นะคะทุกคนแบบนี้ค่ะ
Stew.
วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ มาอัปเดตอาการและกิจกรรมวันที่ สิบสี่ เบาๆก่อนที่จะกลับสู่คลิปปกติของเรารายการพิเศษของ kkd กีกี้เดฟ ก็จบลงแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะอัปเดตบางสิ่งบางอย่าง ที่เราดูแลตัวเองที่ตก ตกขาดหายไปนะคะ เดี๋ยวอาจจะอัปเดตให้เบาๆค่ะ อืม ยอร์กเชียร์พุดดิ้ง อืม อืม